ทีนี้ก็ได้ถ่ายงานกับพี่สุ่มด้วยนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติ
เป็นเขียดผู้มีแก่แท้
<laughs> เขาเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้มิ้นกำลังจะปั่นออกจากบ้านเพื่อไปถ่ายงานนะคะ ชุดปั่นค่ะ ซึ่งเราจะต้องปั่นแล้วก็ถ่ายงานไปด้วยนะคะ พอปั่นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเข้าออฟฟิศไปทำงานต่อค่ะทุกคนไปเจอลูกค้าต่อนะคะ เวลามิ้นปั่นถ่ายงานแล้วเหงื่อออกเยอะๆกลิ่นตัวเหม็นๆเนี่ยเราจะทำความสะอาดร่างกายยังไง ถ้าไม่มีที่อาบน้ำห้องอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนเริ่มทำงานเนี่ยมิ้นทำยังไง มันง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายงานเนี่ยเราต้องปั่นจากบ้านไปด้วยนะคะ ก็ยิ่งทำให้เหงื่อเยอะออกเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ตอนนี้แดดก็ร้อนแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยพี่สุ่มมาด้วย เดี๋ยว ตามกันไปถ่ายตรงสถานที่ที่มาร์กไว้กันค่ะ ก็คือจะกระแลเปียกกันมาเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เปลี่ยนเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้ว
ก็เราก็วนถ่ายเปลี่ยนชุดถ่ายรูปบนจักรยานแบบนี้นะคะ เหงื่อออกเยอะมาก
ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนอีกหนึ่งชุดแล้วนะคะ ตอนนี้ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะกำลังปั่นกลับร้านค่ะ ก็4 โลนะคะถึงร้าน ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเปลี่ยนชุดนะคะ ก่อนเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเรามาอาบน้ำแบบแห้งกันก่อนค่ะ
และนี่เลยค่ะ Big Shower Foam นะคะ ตัวนี้เป็นสเปรย์อาบแห้งค่ะ สเปรย์ตัวนี้นะคะ พกไปที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเดินป่าไปปั่นจักรยานที่สนามแล้วต้องขับรถกลับหรือว่าไปวิ่งนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะช่วยขจัดคราบเหงื่อไคลนะคะ ขี้เกลือต่างๆที่ติดอยู่ที่ผิวเรานะคะ จะทำความสะอาดด้วยกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนอาบน้ำใหม่ๆเลยค่ะทุกคน เราจะเหมือนชำระล้างร่างกายให้สะอาดเหมือนอาบน้ำจริงๆอะค่ะทุกคนกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะคะ ตัวโฟมนะคะก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ ค่า pH ก็สามารถเข้าได้กับทุกสภาพผิวและไม่ทำให้แพ้ด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้คือมิ้นติดใจมากนะคะ ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกาย ขจัดกลิ่นตัวนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปออกกำลังกายที่ไหนนะคะ ก็พกตัวนี้ไปตัวเดียวจบเลยค่ะ ราคาขวดละ 160 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ได้นานมาก ใครอยากสั่งซื้อนะคะ จะสั่งจากทางเพจ Big Spray for Bicycle หรือว่าสั่งจากมิ้นก็ได้นะคะ